ช่วง Insurance Talks ตอบข้อสงสัยเรื่องประกันภัยแบบครบวงจร ดำเนินรายการร่วมโดย คุณสุกลจุมปามัน สนับสนุนโดย The City The Finest Home that you can own.
พูดถึงเรื่องใกล้ตัวของประกันนะครับก็คงจะเป็นเรื่องพื้นฐานสำหรับพรบหรือว่าการประกันภัยภาคบังคับของรัฐนะครับที่ใกล้ตัวประชาชนมากที่สุดนะครับคุ้มครองแม้กระทั่งคนที่เดินถนนด้วยนะครับคนที่ได้รับ ประสบเหตุจากอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชนหรือว่าอุบัติเหตุทางถนนด้วยนะครับแล้วก็จะมีกองทุนกลางนะครับที่คอยดูแลอยู่นะครับแต่ตอนนี้มีข่าวดีมาครับบอกว่ามีการประกาศเพิ่มวงเงินตรงนี้คนที่จะให้คำตอบเราดีที่สุดก็คือคุณสุกลจุปมันนะครับสวัสดีครับคุณสุกลครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับผมข่าวเป็นไงมาไงครับเป็นข่าวดีนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีฮะเพราะว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ผมเตรียมเรื่องที่จะคุยกับทางท่านผู้ฟังกับคุณเอกไว้นะครับว่าจริงๆแล้วเรามักจะได้ยินคำว่า7วันหรือ10วันระวังอันตรายช่วงเทศกาลอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับ
ครับ ครับ ช่วงนี้เขา ใช่ครับ
ผมก็เลยมีความเห็นว่า เราลอง น่าจะให้คำแนะนำการปฏิบัติตัวของผู้ประสบภัยในกรณีที่รถที่เราคิดกันอยู่แล้วเรารู้กันอยู่แล้วว่าส่วนใหญ่ 99% หรือแทบจะ 100% เนี่ยมีพรบอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วถ้าเผื่อเราอยู่ในเหตุการณ์ ไม่ว่าเราจะเป็นผู้ที่เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องหรือผู้ที่เห็นเหตุการณ์
ครับ
หรืออาจจะเป็นโชคร้ายอาจจะเป็นผู้บาดเจ็บซะเองเนี่ย จะมีวิธีปฏิบัติตัวยังไงนะครับ ซึ่งอันเนี้ยข้อมูลนี้ก็คือได้มาจาก สำนักงานคปภ.นะฮะ
ครับ
ซึ่ง ดูแลและกำกับกิจการประกันภัยอยู่แล้วนะครับซึ่งพอได้ข้อมูลอันนี้มาปุ๊บก็จะเตรียมข้อมูล แต่ต่อมาล่าสุด เมื่อคืนนี้เองตอนเย็นๆไม่ถึงกลางคืนเย็นๆมากกว่านะฮะก็ได้รับข่าวดีว่า
ครับครับ ครับ
ครม.เนี่ยมีการประกาศ นะครับว่า ค่าเสียหายเบื้องต้นโดยที่ไม่ต้องพิสูจน์ถูกผิดเนี่ย
ครับ
โดยปกติแล้วทุกกรมธรรม์เนี่ยจะมีความคุ้มครอง 15,000 บาท นะครับครม.มีความเห็นว่าให้เพิ่มเป็น 30,000 บาท
ครับ
นะฮะ 30,000 บาทเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเลย
ครับ
เพราะเห็นว่าในสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยอะไรทุกอย่างมันแพงขึ้นค่ารักษามันแพงขึ้น
ครับ
จึงเห็นว่าการที่เพิ่มตรงนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์แก่ประชาชน โดยที่ เรื่องนี้ผมก็เพิ่งทราบนะครับซึ่ง
ครับ
เดี๋ยวในรายละเอียดผมจะ คงต้องขอเวลานิดนึงไปหาข้อมูลเพิ่มเพราะว่า
ครับ
ในส่วนนี้เนี่ยถ้าดูตามเนื้อข่าวอันนี้ ทุกท่านสามารถเช็คได้จาก www.matichon.co.th นะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์ของหนังสือพิมพ์มติชน
ครับ ครับ
ซึ่งน่าจะมีข้อมูลพอสมควร
ฮะ
ซึ่งวันที่ให้เริ่มก็คือวันที่ 26 ธันวาคม
มะรืนนี้นะฮะ
นะฮะมะรืนนี้
ครับ
แล้วไม่ได้ประกาศว่าไปถึงเมื่อไหร่
ครับ
นะครับ แล้วในเนื้อข่าวที่มีซึ่งผมเห็นยังไม่ครบเนี่ยนะฮะ
ครับ
บอกไว้ว่าส่วนต่างที่ว่านี้เนี่ย ให้ไปขอเบิกที่สำนักงานหลักประกันสุขภัยขอโทษนะสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
สปสชนะฮะ
ครับ
ครับ
ซึ่งผมเข้าใจเอาเองนะฮะว่า
ฮะ
น่าจะเป็นหน้าที่ของบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถเนี่ยเป็นคนช่วยประสานให้
ครับ
เพราะว่าหลายๆเรื่องเขาก็ช่วยประสานไม่ว่าจะเป็นอาทิตย์ก่อนที่เราคุยถึงเรื่อง micro insurance
ครับ
เขาก็ช่วยเรื่องนี้ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นเขาอีกแล้วนะฮะเพราะว่า
ครับ ครับนี้แสดงว่ามันก็ไม่ได้กระทบกับบริษัทประกัน
ครับเพราะว่า
ใช่ไหมฮะ
ข้อมูลเท่าที่ทราบก็คือว่าการขึ้นแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะต้องมีการหารือกับบริษัทประกันก่อน
ครับ
เพราะหรืออาจจะต้องมีการเพิ่มเบี้ย
ครับ
หรือยังไงก็ว่ากันไป
ใช่ใช่เพราะความคุ้มครองเพิ่มขึ้นฮะ
ทีนี้ ในส่วนของผมเองเนี่ยซึ่ง อยู่ในวงการก็ไม่เคยทราบว่ามีการหารือในเรื่องนี้มาก่อนแล้วจู่ๆก็ได้ข่าวตรงนี้มาแต่พอมามองเนื้อข่าวเนี่ยเขาบอกว่าให้ไป ขอเรียกเพิ่มที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ครับ
ซึ่งก็น่าจะสมเหตุสมผลคือพูดง่ายๆว่า รัฐบาลจะเป็นผู้รับผิดชอบให้เอง
ครับ
ในส่วนต่างอันนี้
ครับก็คือสรุปแบบเข้าใจง่ายๆนะครับถ้าเกิดเหตุขึ้นไม่ต้องพิสูจน์ถูกผิด15,000แรกจ่ายอยู่แล้ว
นี่คือ
ครับ
เงินส่วนแรกที่ไม่ต้องพิสูจน์ถูกผิด
ครับ
นะฮะทีนี้มาฟังข้อแนะนำที่คปภ.เขาแนะนำมานะฮะ
ครับ
ในส่วนของส่วนที่หนึ่งคือผู้ที่เกี่ยวข้องหรือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
ครับ
หรือผู้ที่เห็นเหตุการณ์ว่างั้นเถอะนะฮะ
ครับ
สิ่งที่ควรปฏิบัติในที่เป็นข้อแนะนำก็คือ1นะครับให้รีบนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลที่ใกล้ที่สุดทันที
ครับ
ข้อ2แจ้งเหตุให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับทราบและลงบันทึกประจำวันในคดี
ครับ
ข้อ3แจ้งสถานพยาบาลว่าผู้บาดเจ็บเป็นผู้ประสบภัยจากรถ ต้องบอกนะฮะเพราะว่าสถานพยาบาลเขาจะได้รู้ว่าคนนี้เป็นอะไรมานะฮะ
อืม ครับ ครับ
อันที่4ตรวจสอบและบันทึกรายละเอียดการจัดทำประกันอัคคีภัย โทษการประกันภัยคันรถคันที่เกิดเหตุและคู่กรณี
ครับ
นะฮะเช่นจดหมายเลขทะเบียนจด
ถ่ายรูปไว้
ถ่ายรูปไว้ด้วยโทรศัพท์อะไรก็ได้ให้เห็นชัดนะครับ
ครับครับ ครับ
ข้อ5ให้ชื่อและที่อยู่ของตนเพื่อช่วยเหลือในการเป็นพยานแก่คนเจ็บ
อืม
อันนี้คือหน้าที่ของผู้ที่เกี่ยวข้อง
ครับ
หรือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
ครับ
นะฮะ ทีนี้ในส่วนของผู้บาดเจ็บ นะครับผู้บาดเจ็บควรจะต้องทำอะไรบ้างก็มีข้อแนะนำก็คือ ข้อ1เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลเพื่อให้หายโดยเร็ว 2. แจ้งเหตุให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและขอสำเนาบันทึกประจำวันในคดีของตำรวจไว้เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ครับ
3. แสดงตนโดยถ่ายสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนไว้ให้กับโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลที่รักษาตน
ครับ
นะฮะข้อ 4 แจ้งบริษัทประกันภัยในกรณีที่เอาประกันภัยไว้กับบริษัทประกันภัย ถึงเหตุที่เกิดขึ้นโดยแจ้งวันเวลาและสถานที่ด้วย
ครับ
นะครับ อันนี้คือผู้บาดเจ็บ
อืม
นะครับทีนี้ อย่างที่รู้กันฮะ ประกันเนี่ยถ้าพรบเนี่ย ในเงื่อนไขปกติก็คือ บริษัทจะต้องจ่ายให้โดยไม่ต้องพิสูจน์ผิดหรือถูกเนี่ย
ครับ
จำนวนเงิน 15,000 บาทภายใน7วัน
ครับ
ซึ่งเป็นการ จ่ายค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้น
ครับ
ซึ่งถ้าหากเกินเป็น 15,000 อย่างอีก 15,000 ก็จะขอได้จาก สำนักงานส่งเสริมสุขภาพแห่งชาติที่ว่านี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้เขาบอกว่าในกรณีที่บริษัทประกันภัยไม่จ่ายเงินภายใน7วันนับแต่วันที่ได้ยื่นขอรับค่าเสียหายเบื้องต้นให้ดำเนินการดังนี้นะครับ 1. นำเอกสารซึ่งประกอบด้วยต้นฉบับของใบเสร็จรับเงิน หลักฐานการมอบอำนาจให้รับเงิน สำเนาบัตรประจำตัวของผู้เอาประกันภัย สำเนาบันทึกประจำวันในคดีของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไปยื่นขอรับค่าเสียหายเบื้องต้นจากสำนักงานประกันภัยจังหวัดที่ใกล้ที่สุด
ครับ
ซึ่งจะได้รับค่าเสียหายเบื้องต้นภายใน7วัน
ครับ
นะครับถ้าของเรานี่ก็คือยื่นที่
ค
สำนักงานศูนย์ราชการ
ฮะศูนย์ราชการนะฮะสำนักงานคปภนะฮะ
ชั้น 2 สำนักงานคปภ.ศูนย์ราชการชั้น2 นะครับ
ครับ ครับ
อีกกรณีหนึ่งกรณีผู้บาดเจ็บได้จ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลไปก่อนแล้วต้องการไปขอรับเงินจากบริษัทประกันภัย ให้ปฏิบัติดังนี้ นะครับคือจ่ายไปก่อนแล้วล่ะแล้วทีนี้ต้องการจะเบิกคืน
ครับ
1. นำสำเนาใบเสร็จรับเงินค่ารักษาพยาบาลพร้อมด้วย สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาบันทึกประจำวันในคดีของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
ใบแจ้งขอรับเงินจากบริษัทประกันภัยไปยื่นขอรับเงินจากบริษัทประกันภัยหรือสำนักงานสาขาหรือสำนักงานตัวแทนของบริษัท ที่ต้องจ่ายเงินให้ตนเพื่อขอให้รับเงินภายใน7วันนับแต่วันยื่นขอ
ครับ
นะครับ คำว่านับจาก7วันจากวันยื่นขอนี้นะฮะความหมายคือเอกสารต้องครบตามนี้นะฮะ
ครบนะฮะ ครับ
บัตรประจำตัวประชาชน
ฮะ
บันทึกประจำวัน
ครับ
ใบเสร็จรับเงิน
ครับ
ใบแจ้งขอรับเงินถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือใบเคลม
ครับ
ต้องไปนั่งกรอกใบเคลมนิดนึง
อ่า
นะครับ4อย่าง
ครับ
กรอกใบเคลม ใบเสร็จตัวจริงบันทึกประจำวันของตำรวจ
บัตรประชาชน
แล้วก็สำเนาประชาชนแค่นั้นเองฮะไม่เยอะง่ายๆ
ครับ ครับ
นะฮะ ทีนี้เมื่อมิได้รับชำระเงินภายใน7วันให้นำเอกสารประกอบด้วยใบเสร็จรับเงินและสำเนาตามข้อที่พูดเมื่อกี้นะครับ
ฮะ
ไปยื่นขอรับเงินจากสำนักงานประกันภัยจังหวัด ของตนที่สะดวกที่สุดหรือ สำนักงานของบริษัทนั้นๆสำนักงานขอโทษฮะ
ครับ
ไปยื่นขอรับเงินจากสำนักงานประกันภัยจังหวัดของตนหรือที่ใกล้เคียงที่สุด
อืม
นะครับซึ่งจะได้รับเงินภายใน7วัน
ครับ
นะครับ หากไม่ได้รับความสะดวก ให้รายงานต่อผู้ว่าราชการหรืออธิบดีกรมการประกันภัยเพื่อจัดการดำเนินการให้ต่อไป
อืม
นะครับซึ่งจริงๆแล้วส่วนใหญ่ก็มักจะไปไม่ถึงหรอกครับเพราะว่าแค่คปภ.จังหวัดหรือสำนักงานประกันภัยจังหวัดเนี่ย
ครับ เขาก็ดำเนินการให้เรียบร้อยหมดแล้ว
ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้ก็อย่างที่บอกฮะ
ครับ
คงต้องติดไว้ก่อนว่า ในส่วนที่จะได้เพิ่มอีก 30,000 ในส่วนที่อีก 15,000 บาทกลายเป็น 30,000 โดยที่ไม่ต้องพิสูจน์ถูกผิดซึ่งเป็นค่า เสียหายเบื้องต้น
ครับ
นะฮะ
ก็คือให้ถึงเมื่อไหร่
ให้
อันนี้คุณสุกลจะไปหาข้อมูลให้
จะให้ถึงเมื่อไหร่ ฮะผมจะไปหาข้อมูลให้
นะครับแต่ที่แน่ๆ26เนี่ย 30,000 แน่นอนละ
เริ่มแล้วเพ
นะครับ
ราะว่ามีข่าวออกมา
ครับประกาศแล้วฮะเรียบร้อย
แทบจะทุกสื่อครับ
ครับแล้วก็พูดง่ายคือ 15,000 เนี่ยจ่ายอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าไม่ถึง 15,000 ก็คือจ่ายตามจริง
ตามจริงแต่ไม่เกิน 15,000
ไม่เกิน 15,000 นี่คือของเดิมของบริษัทประกันภัยเดิมแต่ถ้าเกิน
ครับ
15,000 เช่น 18,000 20,000 ให้ไม่เกิน 30,000 แต่ส่วนต่างเนี่ยเขาจะไปเบิกกับสปสช.ให้เรา
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้เรา
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ไม่ confirm 100% นะครับไม่ยืนยัน
ครับ
100% นะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ มีความคุ้มครองเพิ่มเติมซึ่งอยากจะเรียนให้ทราบกรณีที่บางคนอาจจะหลงลืมไปแล้วนะครับ กรณีบาดเจ็บจะได้รับเงินค่าชดใช้ค่ารักษาพยาบาลนอกเหนือจากค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นแล้วนะครับ ต่อมาเกิดทุพพลภาพเช่นเสียแขนเสียขาหรือ เสียอวัยวะสำคัญเช่นตามือหรือเท้านะครับ
ครับ
จะได้รับเพิ่มอีก นะฮะ 20,000 บาท
อืม
รวมแล้วจะไม่เกิน 50,000 บาทต่อ 1คน
ครับ ครับ
นะฮะ ถ้าเป็นกรณีเสียชีวิตนะฮะจะกรณีเสียชีวิตหมายถึงว่าเสียชีวิตทันทีนะฮะไม่มีการรักษาคือเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเนี่ยจะได้รับการชดใช้เป็นค่าปลงศพและค่าใช้จ่ายอันจำเป็นเกี่ยวกับการจัดการศพจำนวน 35,000 บาทต่อคน
ครับ
นะครับ
ครับ
กรณี เสียชีวิตภายหลังค่ารักษาพยาบาล นะฮะยังมีเพิ่มอีกรวมแล้วก็คือไม่เกิน 50,000 บาทเหมือนเดิม
ครับ ครับ
นะฮะซึ่งจริงๆแล้วมันยังมีตกหล่นไปในที่เว็บของคปภ.ซึ่งเขาไม่ได้เติมไว้ก็คือ ตอนนี้ตอนที่เรานอนอยู่โรงพยาบาลเรามีเงินชดเชยค่าขาดรายได้อีกวันละ200 บาท
อืมครับครับ
อีก ใช่ไหมฮะไม่เกิน
ครับ
รวมแล้วอีก เท่าไหร่แต่ผมเลยลืมเลยเหมือนกัน
ครับ
อีก7วันหรือ10วันผมไม่แน่ใจนะฮะ
ครับ
เข้าใจว่า10วันนะฮะน่าจะได้ไม่อีก
ครับ ครับ
2,000 บาทนะฮะ
ครับครับ
ซึ่งเป็นเงินที่เราชดเชยที่ การขาดรายได้ที่เราต้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่คือประกันทั่วไปเขาเรียกค่าเสียเวลานะครับ
นะครับ
เป็นเชยรายวันไป
ครับผม
นั่นแหละครับอันนี้ก็คุณสุกลก็ติดไว้ก่อนนะฮะเรื่องของระยะเวลา
นะฮะเพราะว่าข้อมูลมันมา
ครับ
กระทันหันมากเมื่อวานตอนเย็นก็เลย
ครับ ครับ
ค้นกันไม่ทัน
ครับ
เลยอีลุกคุกคัก
ผมก็เพิ่งได้ทราบจากลิงก์ที่คุณสุกลส่งมาทางไลน์กลุ่มของ CMV Media นี่แหละ
ฮะ
นะครับแล้วก็เมื่อเช้านี้ก็มีการประกาศออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับโดยท่านพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิด
ครับ
นะครับโฆษกประจำสำนักโฆษกรัฐบาล
ครับ
นะครับบอกว่า26เนี่ยคือ 30,000 แน่นอนแต่ ก็ไม่ได้ยินนะฮะบอกว่าเพิ่มเฉพาะช่วงเทศกาลหรือว่าเพิ่มตลอดไป
ใช่ครับแล้วผมก็เช็คข้อมูลกับทางสำนักงานที่ทำงานอยู่ก็
นะฮะ
ก็ยังไม่ได้ข้อมูลตัวนี้คือสำนักงานก็ยังไม่แจ้งมาว่าต้องทำยังไงก็คือ
ครับ ครับ
ผมเข้าใจเอาเองว่า โครงการดำเนินงานตามปกติของบริษัทประกันภัยเนี่ยก็น่าจะยังคงเป็นแบบเดิมอยู่
ครับ
แต่ส่วนต่างเนี่ยก็อาจจะมีวิธีการแนะนำว่าวิธีเบิกยังไงอีกทีหนึ่งเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับ
ครับผม
ก็ ขอแปะโป้งไว้ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวถ้าได้ข้อมูลที่ละเอียดมาก็จะขอ
ครับ
มาชี้แจงให้ทราบอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
ครับผม ครับผมเอาครับวันนี้ช่วง
ครับ
Insurance Talk นะฮะ
ครับผม
ติดตามฟังย้อนหลังได้ที่ cmvmedia.com ด้วยนะครับเดี๋ยวจะโพสต์ให้ก็คิดว่าพรุ่งนี้เช้าก็คงจะอัพขึ้นแล้วแหละ
ครับ
นะครับขอบคุณคุณสุกลนะครับวันนี้ครับ
ครับครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณสนับสนุนช่วงนะครับ Insurance Talk ทุกวันพุธนะครับโครงการ The City นะครับบ้านสวยหลังใหญ่ราคาถูกครับบรรยากาศธรรมชาติพร้อมด้วยวัสดุเกรดพรีเมียมนะครับกับราคาที่คุณเป็นเจ้าของได้ง่ายๆเลยนะครับเริ่มต้นเพียงแค่ 1.9 ล้านบาทแค่นั้นเองบนทำเลสวยๆนะครับ1กิโลเมตรจากแยกตลาดเจริญวงแหวนรอบ3นะครับถนนเชียงใหม่สันกำแพงสายดอนจันทร์ครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 053 103 190 และที่ www.thecity-cm.com ครับช่วงหน้านะฮะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงท้ายของรายการครับ
ช่วง Insurance Talks ตอบข้อสงสัยเรื่องประกันภัยแบบครบวงจร ดำเนินรายการร่วมโดย คุณสุกลจุมปามัน สนับสนุนโดย The City The Finest Home that you can own.